สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลในเรื่องของเหรียญราคาแพงนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าผมเนี่ยเคยใช้นะครับในเรื่องของเหรียญที่เป็นเหรียญแบบนี้นะครับหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยใช้และบางครั้งเนี่ยผมมีนะครับ มีความคิดว่าเคยพบเจอเหรียญนะครับที่แบบที่ผมจะแนะนำนะครับทุกท่านครับก่อนที่ท่านจะเอาไปขายในราคาถูกๆเนี่ยนะครับผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่านะครับลองฟังรายละเอียดของคลิปนี้ดู นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพบเจอนี้นะครับจะไม่ใช่ราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับจะเป็นราคาสูงถึง 20,000 บาทเลย นะครับถ้าเกิดว่าท่านมีเนี่ยผมยินดีที่จะนะครับรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะนะครับมีอยู่ในมือก็ได้นะครับเคยใช้ไหมครับเหรียญ2เหรียญนี้ ใครเคยใช้บ้างครับนะครับฟังการบรรยายของเหรียญนี้ให้ดีนะครับซึ่งเหรียญเนี่ยนะฮะเหรียญ ที่เป็นเหรียญ1บาทแบบนี้ ด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่9แบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชเหมือนกันมีคำว่ารัชกาลที่9เหมือนกัน นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของเหรียญที่เป็นรูปครุฑแบบนี้ ครุฑแบบนี้นะครับก็ นะครับมีคำว่ารัฐบาลไทยพ.ศ. 2517 เป็นเหรียญ1บาทครุฑนะครับเหรียญ1บาทครุฑนี่นะครับผมต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าบางเหรียญนั้นท่านอาจจะมีราคาสูงถึง นะครับ 20,000 บาทก็ได้นะครับที่เป็นรูปครุฑกลมๆแบบนี้ ผมกำลังจะพูดถึงว่านะครับเพื่อนๆครับนะครับผมกำลังจะพูดถึงเหรียญที่มีหน้าตาแบบนี้ครับ นะครับในเรื่องของหน้าตาของครุฑที่เป็นแบบนี้ให้เพื่อนๆสังเกตดูให้ดี นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคล้ายๆแบบนี้เลย คือเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9แบบนี้นะครับเป็นเรียกว่าพระพักตร์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับฝั่งซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่9แบบนี้ครับ นะครับเหรียญครุฑรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่านะครับมีการเอามาใช้กันเนี่ยจำนวนมากนี่ครับเมื่อสมัยปี 2515 เหรียญปี 2515 นี่นะครับเป็นครุฑ5บาทเนี่ย จะมีนะครับเรียกว่านะครับเป็นเหลี่ยมเนี่ยนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นอยู่9เหลี่ยม นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นอยู่9เหลี่ยมนะครับผมเคยใช้เยอะเลยตอนนั้น นะครับเชื่อว่านะครับหลายคนก็เก็บอยู่ในมืออยู่ นะครับเก็บไว้ใช่ไหมครับรุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย จะเก็บไว้เยอะเลยเรื่องของเหรียญครุฑแบบนี้ นะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องครุฑ2เหรียญนี้นะครับซึ่งความต่างที่ผมจะให้สังเกตนะครับสังเกตเหรียญครุฑในมือนะครับความต่างของครุฑเนี่ยนะฮะจะมีจุดสำคัญเลยนะครับจุดนี้เนี่ยนะครับจะบ่งบอกว่าเหรียญของคุณมีราคาไหม นะครับ มีราคาสูงและต่ำนะครับเขาดูกันอย่างไร ขออธิบายแบบละเอียดที่สุดนะครับถ้าพบเจอเนี่ยคนที่ซื้อคือผมนี่แหละฮะ Siam Channel อาจารย์ Siam Channel จะซื้อให้ทุกคนถ้าท่านเจอนะครับเรื่องของเหรียญที่จะพูดถึงนะครับฟังการบรรยายดีๆนะครับ ในส่วนของเหรียญครุฑปี 2515 เนี่ย มีอีกแบบหนึ่งครับมีอีกแบบหนึ่งที่นักสะสมเนี่ย เขาค้นหากัน แน่นอนครับถ้าเกิดว่าท่านนะครับมีในเรื่องของด้านหน้าแบบนี้มีโอกาสลุ้นเลย นะครับมีโอกาสลุ้นเลย ผมจะให้ท่านอธิบายขออภัยครับจะให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับฟังในสิ่งที่ผมจะบอกนะครับจุดที่ผมจะบอกนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งปกติเหรียญนี้จะเป็นเหลี่ยมใช่ไหมครับเป็นเหลี่ยมมีด้วยกันทั้งหมดนั้น9เหลี่ยมใช่ไหมครับขอบเฟืองจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับคือไม่มีขอบเฟืองที่เป็นขีดๆนะครับเป็นโล้นๆแบบนี้ให้ได้เห็นกัน ว่ากันว่านะครับครุฑที่มีด้านหน้าแบบนี้นะครับนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับใครที่มีรุ่นนี้อยู่มีลุ้นเลยนะครับมีลุ้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพฝั่งซ้ายมือให้ท่านดูประกอบนะครับประกอบกับนะครับเหรียญที่เขาตามหาและมีราคาสูง ขออนุญาตขึ้นภาพด้านหน้าครับ นี่เป็นด้านหน้าของเหรียญรุ่นนี้ครับทุกท่านครับสังเกตดูสิครับ นะครับหากท่านดูด้วยตาเปล่าก็พอจะทราบได้เลยว่านี่คือเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9ครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชเหมือนกันแต่จุดที่ต่างกันเพื่อนๆสังเกตดูนะครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยจะต่างกันกับเหรียญนี้ ฝั่งซ้ายมือนั้นนะครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดชจะมาอยู่บริเวณนะครับประมาณนะครับขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาเหรียญเพื่อทำการบรรยายให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้เข้าใจนะครับต้องกราบขออภัยครูบาอาจารย์ด้วย อยู่บริเวณตรงนะครับพระเศียรของพระองค์ท่านนะครับอยู่ประมาณกลางนะฮะกลางพระเศียรพระองค์ท่าน นะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะจะเป็นคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนี่ขยับไป เห็นไหมครับแล้วก็คำว่ารัชกาลที่9เนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับเหรียญที่ผมให้ดูอยู่ฝั่งซ้ายมือ นะครับคำว่ารัชกาลที่9นี้จะขยับขึ้นมาเลยมาอยู่บริเวณเกือบกลางๆนะครับที่เป็นภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านตรงพระเกศานี่นะครับ ท่านลองสังเกตดีครับใครมีด้านหน้าแบบนี้บ้างครับที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะที่ภาพฝั่งซ้ายมือใครมีด้านหน้าแบบนี้ครับมีโอกาสลุ้น 20,000 บาท นะครับแต่ว่าเมื่อท่านนะฮะเมื่อสมมติว่าดูด้านหน้าเสร็จแล้วเพื่อนๆมีแบบนี้และมีโอกาสที่จะลุ้นเงิน 20,000 บาท ให้ท่านพลิกหลังกลับมาครับขออนุญาตพลิกหลังนะ พลิกหลังกลับมาครับ นะครับซึ่งนะครับต้องทำการบรรยายแบบนี้นะครับคือเหรียญที่พบเจอได้ง่ายแล้วก็เล่นหากันราคาไม่สูงเนี่ย คือเหรียญที่ผมชี้อยู่นะครับเป็นคำว่ารัฐบาลไทยนะครับพ.ศ. 2515 5 บาทครับแต่เหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ ท่านลองสังเกตสิครับเหรียญคุณเป็นแบบนี้ไหม นะครับเป็นคำว่ารัฐบาลไทยพ.ศ. 2515 เหมือนกัน5 บาทเหมือนกัน แต่จุดที่แตกต่างเพื่อนๆครับคือเหรียญเนี่ย นะครับฝั่งซ้ายมือของคุณนี่นะครับที่ผมขึ้นภาพอยู่ จะเป็นลักษณะกลมๆแบบนี้ครับเหมือนกับเหรียญ1บาทปี2517ครับ เหรียญไม่มีขอบเฟืองนะครับเป็นกลมๆแบบขออภัยครับเหรียญไม่มีเก้าเหลี่ยมครับตาเป็นเหรียญ5บาท นะครับข้อมูลนี้มีจริง 100% นะครับอาจจะอยู่ในมือของใครก็ได้ว่ากันว่าพบเจอที่ธนาคารนะครับออมสินนะฮะถ้าเดาไม่ผิดนะครับที่กรุงเทพเนี่ย2เหรียญแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีการประชาชนเนี่ยนะครับได้เอาไปแลกธนาคาร ปรากฏว่าไปเจอเหรียญนี้แปลกธนาคารเลยเอาออกมาดูไปเจอกับนักสะสมมืออาชีพเลยเข้าใจว่าเหรียญนี้คือเหรียญที่หายากและเป็นเหรียญตัวอย่างไม่ทราบว่าผลิตออกมาเท่าไหร่ก็เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้นะครับก็อาจจะนะครับไม่ได้มีราคาแรงเหมือนทุกๆวันนี้นะครับการสะสมมูลค่าของเงินนั้นยังมีคุณภาพที่แบบค่อนข้างที่จะสูงเมื่อก่อน5บาทซื้อของได้เยอะ จึงไปพบเจอเหรียญกลมๆแบบนี้ ทุกท่านครับถ้าเกิดว่าเหรียญของท่านกลมๆนะครับเป็นเหรียญ5บาทปีนี้นะฮะปีนี้นะครับนี่ฮะเป็นปีนี้ปี2515นี่นะครับถ้าเหรียญ5บาทของท่านกลมๆเหมือนกับฝั่งซ้ายมือเนี่ยฮะที่ผมชี้อยู่นะครับแบบนี้นะครับผมซื้อให้เลยเหรียญละ 20,000 บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตขึ้นภาพเต็มจออีกครั้งหนึ่งนี่ครับดูได้เลยครับมีไหมครับแบบนี้ครับใครมีแบบนี้ฮะเป็นกลมๆมีขอบเฟืองนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้เหมือนกับปี 2515 ทั่วไปด้านหลังเป็นครุฑเหมือนครุฑ1บาทเป็นกลมๆแบบนี้ครับมีขอบเฟืองด้วยผมให้ 20,000 ครับมีติดต่อมาเลยครับนี่คือช่องทางติดต่อครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น4ช่องทางเลยนะครับติดต่อได้แน่นอนแต่ถ้าใครดูคลิปไม่จบนะครับผมต้องบอกว่าไม่รู้จะติดต่อยังไงไม่รู้ซื้อจริงหรือเปล่ามีอยู่แต่ไม่ดูข้อมูลว่าเหรียญไหนแพงเหรียญไหนถูกนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญปกติทั่วไปนะครับผมก็รับซื้ออยู่แต่ไม่ใช่ราคา 20,000 นะครับถ้าท่านพบเจอเหรียญกลมๆมีขอบเฟืองเหมือนเหรียญ1บาทปี 2517 แต่เป็นปี 2515 5 บาทนั่นเองครับนะครับติดต่อมาขายได้เลยครับ 20,000 คุณได้แน่นอน 1,000,000% ครับนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่กดติดตามช่องและก็ให้เกียรติติดตามรับชมในขณะนี้นะครับนะฮะเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข้อมูลก็นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รับรองคุณไม่ผิดหวังเพราะที่นี่มีแต่เพื่อนครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ